วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิมนะคะไปดูพี่น้องมุสลิมในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะออกมาจับจ่ายซื้อของรับวันแรกเดือนรอมฎอนค่ะ บรรยากาศทั่วไปนะคะในพื้นที่จังหวัดยะลาพี่น้องประชาชนได้ออกมาจับจ่ายซื้อของอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะอาหารประเภทเนื้อสัตว์ผักสดเพื่อนำไปประกอบอาหารเตรียมรับประทานในช่วงละศีลอดโดยที่บริเวณตลาดเมืองใหม่ยะลาภายในเขตเทศบาลนครยะลาพี่น้องมุสลิมออกมาจับจ่ายกันอย่างคึกคักนะคะทั้งโซนของสดของแห้งผลไม้แต่ละร้านนั้นขายดิบขายดีไม่ว่าจะเป็นไก่เนื้อปลาผักผลไม้น้ำหวานน้ำอัดลมและที่นิยมกันมากนะคะในช่วงนี้เป็นผลอินทผลัมเนื่องจากเป็นผลไม้ที่ใช้ทานละศีลอดซึ่งปีนี้ราคายังคงเดิมแล้วแต่เกรดของอินทผลัมนอกจากนั้นก็ยังมีผลไม้กระป๋องรวมทั้งอาหารหวานคาวอื่นๆ
ด้านกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับได้ปรับแผนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สามฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายปกครองเพื่ออำนวยความสะดวกในการปฏิบัติศาสนกิจของพี่น้องมุสลิมให้มีความรัดกุมระมัดระวังไม่ประมาททั้งการรักษาความปลอดภัยเส้นทางหลักเส้นทางรองและให้มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างสม่ำเสมอตลอดจนมีการบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดูแลประชาชน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่เก้าตามปฏิทินอิสลามนะครับที่มุสลิมทั่วโลกจะงดเว้นการรับประทานอาหารและเครื่องดื่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าตลอดหนึ่งเดือนเต็มหรือที่เรียกว่าการถือศีลอดเป็นเดือนที่คัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมาให้แก่ท่านศาสดามูฮัมหมัดและถือเป็นการถือศีลเดือนรอมฎอนถือเป็นหนึ่งในห้าหลักปฏิบัติของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามด้วยนะครับ